ค่ะแตงโมเองนะคะก็วันนี้มาร่วมเล่นละครเล่นตลก ก็เป็นทางที่ไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่ แต่ก็ใจรักอะค่ะก็ร่วมงานกับพี่ๆเนี่ยก็สนุกสนานมากเลยก็ได้มุกแล้วก็จังหวะอะไรในการพัฒนาในการใช้ฝีมือของเราในการเล่นละครต่างๆ นานา วันนี้มาบริษัท ฮาไม่จำกัดก็รู้สึกขอบคุณมากๆค่ะที่ พี่ๆหลาย ๆ คนก็เอ็นดู แล้วก็คอยแนะนำอะไรต่างๆ ห่างหายจากซิทคอมไปนานมากหลายปีเลยค่ะ ก็ น่าจะมี 3 ปีค่ะ 3 ปี 4 ปี กลับมารู้สึกเหมือนผ่อนคลายค่ะ เหมือนแบบมาเล่นบ้านเพื่อนอ่ะ เหมือนไม่ได้มาทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เรื่องคือเราอ่ะเป็นคนตลกอยู่แล้ว แล้วก็แบบ เราก็อยากที่จะแบบเรียนรู้จังหวะ ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มุกใหม่ๆอะไรเงี้ย ตอนนี้ได้กลับบ้านเยอะมากก็จังหวะไหน แล้วก็การเคลิ้มแล้วค่อยมาแบบตบมุกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลิศอ่ะ ก็สำหรับพี่ๆทุกคนนะคะรวมถึงน้าด้วยก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่แบบพยายามกระซิบบอก แล้วก็ทำให้ทุกอย่างมัน perfect จังหวะมันออกมาดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณที่ เอ็นดูแล้วก็ ร่วมงานกันอย่างสนุกสนานค่ะ